22 เมษายนส่วนต่างเปิดตลาดราคา 950 บาทต่อบาททองคำจารึกเลยครับว่านี่เป็นราคาเปิดทองคำของเมืองไทยที่สูงสุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาเลยก็ได้ จนทำให้ตอนนี้ทองคำแท่งตั้งแต่1 มกราคมจนถึงวันนี้ 22 เมษายน บาทละ 11,700 ให้ผลตอบแทนนะครับท่านผู้ชมขณะนี้สูงไปถึง 27.59% ทำลายสถิติการลงทุนทองคำตลอดทั้งปีลงอย่างราบคาบครับท่านผู้ชมครับ ราคาทองคำของสมาคมค้าทองคำเปิดตลาดในตอนเวลา 9:06 น.ของวันอังคารที่ 22 เมษายนตามเวลาในประเทศไทยนะครับได้ใจเลยฮะปรากฏว่าบวกขึ้นมาถึง 950 บาทต่อบาททองคำปกติการเปิดแบบกระชากแรงๆเนี่ยนะครับ800 เคยเห็น 600 เคยมี 500 นี่ถือว่าเป็นภาวะเริ่มน่าสนใจปกติเปิด 50 บาท100นี่ถือว่าเป็นภาวะแผ่วๆตามสถานการณ์ปกติแต่ขณะนี้เปิดขึ้นมา 950 บาทในวันที่ 22 เมษายนนะครับสถิตินี้ถ้าจับไปเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นการเปิดราคาครั้งที่มากที่สุดในรอบไม่ต่ำกว่า 5 ปีขึ้นไป ถ้ากลับไปถอยตอนแถวช่วงโควิดเนี่ยนะฮะอาจจะมีช่วงนั้นไม่แน่ใจแต่ผมว่าอย่างน้อยก็ต้องมี 5 ปีขึ้นนะครับและตรงนี้ทำให้ราคาทองคำแท่งรับซื้อขณะนี้นะครับ 54,050 บาท ขายออก 54,150 บาทครับรูปพรรณรับซื้อ 53,075 บาท 16 สตางค์นะครับขายออก 54,950 บาทครับส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำเปิดตลาดในวันนี้ 22 เมษายนเนี่ยนะฮะมาจากราคา Gold Spot ของสิงคโปร์เปิดตลาดด้วยราคาที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของเอเชียครับคือ 3,446 เหรียญ 50 เซนต์ต่อออนซ์นะครับในขณะที่บาทเทียบดอลลาร์สหรัฐช่วงเช้านี้อ่อนลงมานิดหนึ่งนะฮะเปิดตลาดขึ้นมา 33 บาท 23 สตางค์นะครับดังนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับก็แสดงว่า ราคาทองคำนะครับนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันนี้เวลา 9:06 น.ตอนเอาแค่ราคาเปิดนะฮะ 11,700 บาทต่อบาททองคำท่านผู้ชมครับ นี่เกือบจะ 4 เดือนแล้วนะมา 11,700 แล้วนะฮะ มากกว่าตลอดทั้งปีที่แล้วที่ทองคำตั้งแต่ 1 มกราจนกระทั่งจบ 31 ธันวาของ 2567 อันนี้แค่ 4 เดือน 11,700 คิดให้เป็นเปอร์เซ็นต์เลยเท่ากับเท่าไหร่ทราบไหมฮะ 27.59% ใครที่ซื้อทองคำประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงนาทีนี้คุณได้ไปเต็มๆแล้ว 27.5% และนั่นก็หมายความว่าเป็นการซื้อทองคำเพียงแค่เกือบ 4 เดือนแรกเนี่ย ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการซื้อทองคำทั้งปีที่แล้วซะด้วยซ้ำไปเพราะทั้งปีที่แล้วขึ้นเท่าไหร่ 27% ถูกไหมฮะนี่ 27.5 นี่ขนาดอุตสาห์ใส่อัตราแลกเปลี่ยนบาทเข้าไปด้วยเพราะว่าเป็นราคาในรูปบาทต่อบาททองคำแต่ถ้าเป็นดอลลาร์ตอนนี้ไป 30% แล้วครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์อย่างนี้ยิ่งทำให้ทุกคนสนใจทองคำขึ้นมากหรือเปล่าผมถามท่านผู้ชมเลยต่อไปเลยดีกว่านะฮะ เอา ท่านผู้ชมคิดว่าทองคำเนี่ย จะย่อลงนะฮะหรือจะปรับฐานลงหรือจะถูกเทขายหนักแรงๆเนี่ยนะครับ เกิดหรือไม่เกิดในกลางปีนี้หรือสิ้นปีนี้ส่ง ถามท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าจะมีการทำกำไรแรงๆเกิดขึ้นในทองคำประเทศไทยเนี่ยนะฮะกลางปีนี้หรือสิ้นปีนี้ส่ง ถ้าใครคิดว่ากลางปีนี้พิมพ์กลางปีนะครับถ้าใครคิดว่าสิ้นปีนี้พิมพ์สิ้นปีนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ด้วยราคาทองคำที่มาถึง 27.59% นับจนถึงราคาเปิดตลาดตอน 9:06 น. ของวันที่ 22 เมษายนเนี่ยนะครับ เลยทำให้ตอนนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือร้าน ขายทองคำที่เน้นรูปพรรณนาทีนี้นับถอยหลังปิดตัวอย่างเดียวเลยครับ โอ้โหสภาพคล่องยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะฮะตอนนี้การหมุนเวียนเงินสดเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ยิ่งขาดเข้าไปใหญ่เลยนะฮะในขณะที่บรรดาของคนซื้อทองคำที่เป็นขาใหญ่อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าต้องเป็นเข้าคิวกันแล้วหรือเปล่าหรืออาจจะกลายเป็นแจกใบและไปรับทองคำแท่งวันหลังหรือเปล่านาทีนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับถ้าหากว่าเกิดขึ้นมาแล้วลองบอกนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ใครซื้อทองไม่ได้ทองบ้าง นะครับเอ้าจริงๆนะฮะเพราะว่าตอนนี้ทองคำแท่งเนี่ยยังน่าห่วงเลยนะตอนนี้ใครซื้อทองไม่ได้ทองแต่ใครซื้อทองได้แต่บัตรคิวลองบอกกันหน่อยนะครับเพราะว่าเชื่อว่าปริมาณทองคำแท่งอาจจะหมุนเวียนยากลำบากเพิ่มมากขึ้นนะฮะเพราะราคาทองคำนั้นขึ้นมาสูงขนาดนี้ทีนี้แนวโน้มของราคาทองคำในประเทศไทยจะไปต่อได้หรือไม่นาทีนี้ขึ้นอยู่กับทองคำโลกอย่างเดียวไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่าเงินครับ ค่าเงินบาทนั้นไม่ช่วยนะฮะ ขึ้นอยู่กับทองคำโลกอย่างเดียวเลยครับเพราะตอนนี้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าสถานการณ์ของการที่ เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงในระยะยาวยังจะเกิดขึ้นต่อเนื่องซะด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นด้วยราคาทองคำที่ถีบตัวสูงขึ้นจนขณะนี้มาถึงเกิน 3,444 เข้าไปแล้วก็เลยจะแตะ 3,450 และคืนนึงเนี่ยขึ้นกัน 70-80 ดอลลาร์กับสถานการณ์ที่เปราะบางอย่างนี้สบายๆนะครับท่านผู้ชมครับนี่ยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่า 3,500 บาทเนี่ยขอโทษนะ 3,500 ดอลลาร์กลางปีขอโทษนะกลางสัปดาห์นี้หรือสิ้นสัปดาห์นี้เราจะได้เห็นกันหรือเปล่าต้องถามท่านผู้ชมดูนะฮะท่านผู้ชมคิดยังไงฮะว่าตกลงจะมีการเทขายปรับฐานร่วงหนักของทองคำในประเทศไทยขึ้นบ้างหรือไม่กลางปีนี้หรือสิ้นปีนี้ลองบอกกันมานิดหนึ่งนะครับถ้าใครคิดว่ากลางปีพิมพ์กลางปีถ้าใครบอกว่าสิ้นปีนี้พิมพ์สิ้นปีนะฮะดังนั้นสิ่งที่ตอนนี้จะต้องถามท่านผู้ชมครับว่าทองคำมันแพงจริงนะฮะเราว่าระวังกันนิดนึงฮะย่อลงมาก็จริงหล่นลงมาน้อยๆจะเห็นเลยว่าหล่นไม่น้อย คำว่าหล่นไม่น้อยหมายความว่าคือมันไม่ได้หล่นเยอะ เพราะฉะนั้นจังหวะต้นทุนของคุณจะขึ้นไปอย่างชนิดที่เยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับดังนั้นจึงถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ว่าสถานการณ์ราคาทองคำขนาดนี้ที่ให้ผลตอบแทนสูงขนาดนี้เป็นไปได้ไหม ที่ปีนี้ผลตอบแทนในรูปบาทต่อบาททองคำจะเกิน 30% ถามท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดว่าลงทุนซื้อทองคำในรูปบาทต่อบาททองคำปีนี้จะให้ผลตอบแทนเกิน 30% ท่านผู้ชมคิดว่า เชื่อหรือไม่เชื่อส่ง <laughs> นะครับเชื่อหรือไม่เชื่อครับท่านผู้ชมคิดว่า ซื้อทองคำในประเทศไทยในรูปบาทต่อบาททองคำปีนี้จะให้ผลตอบแทน 30% ถามท่านผู้ชมครับว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนาทีนี้ 27.59% แล้วนะครับเชื่อหรือไม่เชื่อครับว่าปีนี้ผลตอบแทนซื้อทองคำในรูปบาทต่อบาททองคำแตะ 30% ถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อนะฮะถ้าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อนะฮะทีนี้ถ้าจะไป 30% ก็จะขึ้นอีกประมาณสัก 2% กว่าถ้าขึ้นอีก 2% กว่านี่นะครับก็ต้องมีเท่าไหร่ฮะแถวแถวเฉียดขึ้นไปถึงแตะ 60,000 หรือเปล่านะฮะคำถามก็คือว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของ โดนัลด์ทรัมป์เลยฮะ คุณลุงคนนี้คนเดียวเลยนะฮะหนึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของลุงโดนัลด์ทรัมป์สองขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะอ่อนทำสถิติจนถึงระดับต่ำสุด 4 ปีหรือไม่อันนี้น่าวัดใจกันนะครับเพราะตอนนี้ 3 ปีเนี่ยคือมีนาคม 2022 ถูกไหมฮะ23 4 5ก็คือช่วงอะไร โควิดกำลังพีคถ้าดอลลาร์อ่อนค่ากลับไปเหมือนก่อนโควิดโอ้ยิ่งน่าสนใจยิ่งน่าสนใจเลยนะครับช่วงนั้นนะฮะดังนั้นด้วยเหตุการณ์อย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับส่วนต่างราคาทองคำขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นอยู่กับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่จะอ่อนค่าลงไปลึกสุดถึงระดับ 4 ปีหรือไม่และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือว่าการตอบโต้ภาษีจะเกิดขึ้นหลังจบ 90 วันหรือไม่โอ้โหเรื่องนี้น่ามองอย่างมากๆมันถามท่านผู้ชมฮะเชื่อหรือไม่เชื่อครับว่าราคาทองคำในประเทศไทยในรูปบาทต่อบาททองคำจะให้ผลตอบแทนปีนี้แตะ 30% ใครเชื่อพิมพ์เชื่อนะครับใครไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อแล้วส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ 9:17 น.นะครับอยู่กับคุยกับบัญชากันอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับ